ครับก็ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องบ้านสวนพอเพียงทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมประจำนะครับของ การทำสวนทุเรียนนะครับ ก็เดินดูแมลงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีตัว เพลี้ยไก่แจ้นะครับระบาดเห็นไหมนี่ผมก็เพิ่งฉีดยาไปรอบนึงแล้ว แต่ ต้นนี้ก็มันยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่ต้นอื่นเนี่ยไม่มีนะครับ อาจจะตอนฉีดอาจจะฉีดไม่ทั่วนะครับเห็นไหม นี่ ช่วงนี้ก็ทุเรียนก็เริ่มแตกยอด อ่อนนะครับ ก็ควรระวังพวกเพลี้ย ไก่แจ้ให้มากๆนะครับ แล้วก็ตัวพวกแมลงนะครับ แมลงที่มากัดกินต้นของเรานะครับ เป็นแมลงทับอะไรต่างๆนะครับ นี่ ที่บ้านผมจะเป็นแมลงมันนะครับ ก็ เขาเรียกแมงมันนะครับ สีแดงนะครับ ก็ ตัวสีแดงเนี่ยก็จะ กิน ต้นไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวสีดำนะครับ ตัวสีดำอันตรายมากเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นทุเรียนเบญจพรรณนะครับ ไม่ใช่หมอนทองนะครับ เป็นกิจกรรมที่ผมทำ 2-3 วันครั้งนะครับ เดินดู แมลงนะครับ ก็มันมีความจำเป็นนะครับในการดูนี่เห็นไหมต้นนี้ใบหนาใบใหญ่นะเห็นไหม นี่ ก็เช็คดูยอดดูอะไรนะครับ นี่ดูแมลงนะครับ ว่าที่โคนต้นที่ ตามกิ่งอะไรเนี่ยมีแมลง กัดกินอยู่หรือเปล่านะครับ สวยนะเริ่มใบสวยนะครับ ก็แตกยอดแตกอะไรดีนะครับเห็นไหม นี่ครับใบชุดใหม่นะครับเห็นไหม นี่ ใบชุดใหม่นะครับ ก็เริ่มแตก ดีแล้วเห็นไหมนี่ ครับเห็นไหมใบชุดใหม่ สวยนะครับตอนนี้ใบใหญ่นะครับ สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ต้นเล็กนะครับ นี่ก็ เห็นไหมนี่ กิ่งแห้งเลยนะครับนี่ ก็ ดูจากอาการแล้ว ไม่น่าเป็นอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ขาดน้ำนะครับ ก็คือฝนมันทิ้งช่วงนานเกินไปนะครับผมไม่ได้ค่อยมีเวลาดูแลนะ มันก็เลย ขาดน้ำไปช่วงระยะหนึ่งครับแต่ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็อายุ4 ปีแล้วนะครับ ความสูงก็ประมาณ2 เมตรหน่อยๆนะครับ2 เมตร 5 2 เมตร 20นะครับ2 เมตร 3อยู่ประมาณนั้นนะครับนี่ โดนนะครับช่วงนี้โดนเยอะนะไหมก่อนหน้านี้ นี่ตัวเพไข่แจ้นะครับเป็นแล้วเป็นเยอะนะครับ ส่วนใบเก่าเนี่ยของผมเนี่ยเห็นไหมยังอยู่นะครับไม่ได้ถ่าย ต้องรอยอด3นะครับ กว่าจะใบเก่านี้จะถ่ายใบใหม่นะครับแต่ก็มันถ่ายอยู่ลงเรื่อยๆนะเห็นไหม นี่เต็มโคนต้นนะครับ นี่ก็เป็นรอยแมลงนะครับกินนะครับ เห็นไหม แล้วก็ฉีดยา ตัว กำจัดแมลงมาแล้วนะครับ นี่แต่ก็ ทางที่ดีควรป้องกันนะครับเดินดูทุกวันนะครับ ถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ต้องฉีดนะครับแต่ผมไม่ได้ฉีดบ่อยนะผม นี่นอกจาก แมลงลงเยอะนะครับเห็นไหมใบใหม่ไม่สวย นะครับ มีอยู่เยอะนะครับ พวกนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับ นี่ โอเคนะครับเริ่มฟื้นนะครับ ต้นเริ่มฟื้นมา พอสมควรนะครับเห็นไหมยอดออกแดงเห็นไหม แดงเลยนะครับเห็นไหม นี่ เริ่มฟื้นสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ตอนนี้ก็จะเป็นชุดหลังๆแล้วนะอายุประมาณ2 ปีนะครับ4 นาทีกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวก็ พาดูอีกสักต้น2ต้นนะครับเห็นไหม นี่ นะครับแถวนี้นะครับนี่ ก็อายุจะไล่เลี่ยกันหมดนะครับแถวนี้เห็นไหม นี่ก็แตกยอดมาดีนะเห็นไหมนี่กิ่งแห้งนะครับเกิดจากที่ผมบอกนะครับขาดน้ำมาช่วงหนึ่งนะครับ ก็เลยโทรมๆไปช่วงหนึ่งนะครับ นี่ก็ วันก่อนยอดมันหักไปนะครับลมพัดนะครับเห็นไหม ก็ขึ้นแตกยอดใหม่ไปแล้วพุ่งสูงนะครับเห็นไหม นี่อายุประมาณ2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีนะพวกนี้ นี่ก็5 นาทีแล้วนะครับ โอเคนี่ต้นสุดท้ายเราพามาดูต้นสุดท้าย ต้นนี้ก็อายุประมาณเกือบ3 ปีนะเกือบ3 ปีแล้ว ดูโคนเลยดูเห็นไหมลำต้น นี่กิ่งใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหม นี่กิ่งเริ่มอวบนะครับแต่ผมก็พยายามดูแลอยู่นะครับ ก็ ปีนี้ก็ตัดยอด ไปแล้วนะครับเพื่อให้กิ่งเนี่ยมีความสมบูรณ์นะเห็นไหม นี่ นี่สวน ถ้าอยากทำสวนทุเรียนเนี่ยก็ต้องขยัน หน่อยนะครับ ก็ต้องเดินดูทุกวันนะครับดูแมลงนะครับแล้วก็หมั่นใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ทีละน้อยๆนะครับเดือนละ2 ครั้งอยู่อย่างน้อยๆก็เดือนละครั้งนะครับเพราะรอบปุ๋ยมันอยู่ประมาณ 15-20 วันนะครับ การที่ ต้นมันจะดูดอาหารจากดินเนี่ยลงไปนะครับ นี่ส่วนอาหารทางใบผมก็ให้นะครับให้แต่ส่วนมากจะเน้นทางดินมากกว่านะครับ เห็นไหมลำต้นสมบูรณ์ดีนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ นะครับ ตามมาดูทุเรียนแล้วก็ บรรยายเก็บเล็กเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ตามประสบการณ์ในช่วงเวลาระยะเวลาประมาณ 4 ปีนะครับที่ผมได้ทำสวนมานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ